สวัสดีครับ พี่หน่อง พี่หน่องมาจากไหนครับเนี่ย
<chuckles> สัตหีบค่ะ
แล้วพี่หน่องรู้จักร้านทางไหนครับ
ทาง TikTok <chuckles> แล้วก็
อ่า แล้วก็ YouTube ด้วยเนาะ
ค่ะ
พอพอเจอ TikTok แล้วก็ไปตามดู YouTube เนาะ
ใช่ค่ะ
ตะกี้พี่หน่องว่าพี่หน่องยังไงนะ
คือผมพี่อะต้องยืดทุกประมาณหนึ่งปี
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ถ้าเราสระเองอะ
อืม
ก็มันก็จะฟู
อืม
แล้วก็คือต้องหนีบตลอดอะค่ะ
อ่า ทีนี้เราจะไม่ยืดกันแล้วนะ ก็คือพี่ พี่ก็คือจะซอย
อา
ซอยให้เข้าทรงใช่ไหม
ค่ะอยากได้บ๊อบทุยอะ
อ่า อ่า บ๊อบทุย
อา
แต่ว่าอันเนี้ยดูโคนทุกคนดูโคนโคนของพี่หน่องกันนะครับ อันนี้คือผมที่งอกมาหลังจากที่ยืดนะครับ
อาจริงอา
ก็จะเป็นหยิกแบบนี้ แล้วก็เล็บที่พี่หน่องอยากได้คือจะเป็นบ๊อบทุยนะครับ แต่ข้างหน้าต้องปิดกรอบหน้านะพี่หน่อง
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องมี layer กรอบตรงนี้เพื่อมาปิดกรอบหน้าของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ให้ดูหวานดูเปรี้ยว แล้วตรงนี้คือเป็นบ๊อบทุยนะพี่
อืม
อ่า ใช่ไหมสิ่งที่อยากได้
ค่ะ
เนาะ แล้วก็มีนอกจากนี้พี่หน่องมีอะไรยังไงอีกไหม
คือ
ปัญหาผมของพี่หน่องไหนไหนเล่าให้แว่นฟังหน่อย
ก็คือกลัวว่า ถ้าสมมุติตัดไปแล้วเดี๋ยวมัน แบบไง เขาเรียกอะไรนะ
พูดเหน่อๆมาเลยเนี่ยตะกี้ออกเหนอแล้วนะ
ไม่
อะฮะยังไงนะ
คือคือกลัวว่าเดี๋ยวถ้าพี่ไปถึงบ้านแล้วพี่เซตเองแล้วมันไม่ได้เหมือนที่ทำกับคุณแว่น
กลัวมันเป็นไง อ่า
อย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ก็ไม่ต้องเซตก็เป่าเป่าแล้วก็เสยแล้วก็คือจบเลย
อา อื
อ่าเอาเอาเป็นเป่าแล้วจบเลยเพราะอันเนี้ยมันเป็นคลื่นเป็นสวอนเป็น
มอืม ได้ใช่ไหมคะ?
แทบที่จะไม่เหลือผมยืดแล้วเนี่ยยืดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ใช่ๆ น่าจะเกือบปีแล้วค่ะจริงๆมันเป็นกำหนดยืด
เออเลยแล้วเนาะยืดแล้วก็ปล่อยแล้วแล้วก็ตัดออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ๆพี่จะไว้ผมทรงบ๊อบตลอด
อ่าและนี่คือผมโคนงอกใหม่
อา
อ่าโอเคโอเคอันนี้เป็นผมงอกใหม่นะครับทุกคน
ๆ อืม
ผมพี่หน่องผมเส้นเล็กแต่หนาฟูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซอยให้ทุยงุ้มแล้วก็ไม่ต้องเซตทรงก็คือเป่าเป่าเป่าก้มเป่าแล้วเสยแล้วคือจบเลย
ค่ะ อา ๆ ๆ อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวจะมาขึ้นทรงให้พี่หน่องกันนะครับนี่พี่หน่องบอกขอทุยทุยนะครับทุกคนเดี๋ยวช่างแว่นจะเริ่มจากทุยกลางก่อนนะครับอ่าผมเป็นรอยมัดเลยครับทุกคนเป็นรอยมัดผมพี่หน่องมัดผมพอมันยาวก็ต้องมัดอะนะพี่หน่องเนาะ
ค่ะ มันร้อนนะ
เออได้
อืม
รับรองอยู่ได้สี่เดือนแน่นอนครับพี่หน่องก้มก้มให้แว่นนิดอาประมาณนี้นะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นขึ้นฐานทรงแป๊บหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยฐานของทรงทุยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เคค่ะ
นี่ครับ ออกแล้ว เคสนี้เคยยืดมาหนึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นผมที่งอกใหม่ ดันโคนขึ้นมา รอบนี้พี่หน่องก็คือเบื่อการยืดแล้วนะครับ ก็เลยมา ปรับเปลี่ยนทรงกับร้านทรงไหนนะครับ เพื่อให้เข้ากับทรงแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ เป็นทรงผมที่ เป่าอย่างเดียวแล้วก็เสยก็คือจบเลย แต่มันก็มีเทคนิคในการซอยนะครับ เพื่อทำยังไงให้มัน งุ้ม สวัสดีครับ ผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปการตัดผมของช่างแว่นช่างแดนร้านทรงไหนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมอ่าอยากตัดทรงไหน ใครมีปัญหาตรงไหนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่อยู่จังหวัดไหนยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ร้านทรงไหนอยู่บ้านฉางระยองนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆแวะมาระยองก็เข้ามาทักทายหรือว่านัดคิวมาตัดผมกับช่างแว่นได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่างแว่นได้ทำคลิปที่มีประโยชน์ที่มีสาระในการตัดผมนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแว่น ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ แว่นจะบอกพี่หน่องเอียงข้าง เออเออปึ๊บ อ่า โอเค <laughs> เอียงเอียง
ยังไง
เราไม่รู้ตัวเออ
อื ม
เอียงเอง เอาใหม่ มาแล้ว มาแล้ว ใครทำไม่ทุย เดี๋ยวช่างแว่นจะทำให้ทุย เดี๋ยวดู โอเคครับ แล้วก็ได้กรอบทรงแล้วนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวเป่ารีเช็คนะครับ เป่ารีเช็คความทุย โอเค โอเค ยังไม่ให้
ว่าผมคือคือผมมันสะบัดซ้ายสะบัดขวาแล้วมันออกมาทรงนั่นเอ้ยเพราะอะไรนะ
เอาทำไมมันถึงได้แบบนั้น
ใช่ใช่ก็เลยเข้าไปดู
สวัสดีครับ คุณมนเทียนหรือเปล่าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าพอพี่ดูในคลิปแล้วแบบเออทำ
เออรู้แล้วว่าเพราะอะไรทำไมมันสะบัดซ้ายสะบัดขวากลางได้
อ่า
เพราะว่าเป็นการตัด
ตัดที่กึ่งกลาง balance แล้วเวลา
อืมอืม
layer ก็ layer เท่ากันทั้งหมด
ใช่
เราจะโยกซ้ายโยกขวายังไงก็เท่ากัน
เพราะผมเรา ใช่เพราะผมทรงเราส่วนมากจะไปทางขวาหมดไม่ค่อยมาทางซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เออเอาของคุณแว่นเออออกออกทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วส่วนมากจะเป็นออกทางซ้ายตลอดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
หน้าก็ อีกแบบนึง <laughs> อ่าอืมอืม
เพราะว่าเขาปัดขวาไงแว่นเลยโยกกลับมาซ้ายแล้วแว่นก็บอกเขาว่าอนาคตพอพอเราเรามาทางซ้ายนานเราก็ต้องกลับไปขวานะ
อ
เพราะว่ารากผมที่มันโดนเนี่ยมันจะกินอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมเนี่ยมันจะกินกินลึกกินลึกเข้าไปเพราะเราปัดข้างเดียวเออทุกคนไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ืม อ๋อ เออเป็นง่ามเลย <laughs> ล่ะอืม เนี่ยชอบตรงนี้ด้วย
เออ
<laughs>
คิวเที่ยงแว่นมาละ
อืม
อืม ทำงานอยู่ทาง เดี๋ยวเขารอได้
อืม
อ๋อ ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ประมาณเอ่อ
คิวเต็มทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่า
อืม
แล้วก็วันจันทร์จะบางนิดนึง
อ๋อ
และอังคาร
อืม
หนึ่ง
อังคารก็จะแน่น
มีว่าหนึ่งคิว
เออ
พฤหัสก็แน่นศุกร์ก็แน่น
มีว่าอย่างเช้าเสร็จก็
อืม
ทั้งอาทิตย์มีวันจันทร์วันเดียวที่แบบ
จะเป็นบ่ายสอง
เออ
พอได้ นั่งเล่นโทรศัพท์ได้ตัดคลิป
อืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปก็ไปสระแล้วก็บำรุงก่อนแล้วก็กลับมาใส่สี ใช่ใช่เอาเม็ดสีน้ำตาลเข้มออกปรับพื้นมาแค่สองสามระดับ ที่ใช้ตัวตัวปรับระดับอย่างอ่อนสุดแล้วก็ใส่ตัวบำรุงเข้าไปมันจะทำให้ผมไม่เกิดอ้ากว้างแล้วก็ผมไม่แห้งเกลี้ยง
อ่าตรงนะโอเค อ่าทีนี้นะอ่าโอเค
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง บิดซ้ายครับ บิดซ้ายสุด ที่ร้านจะล็อกตลอด อ่า ใครทำไม่คุยเราจะทำให้คุย มันต้องสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมพี่มันหยิกมากเลย
อืม
ถ้าเกิดว่ายาวไปอ่ะ
ถ้าแบบว่า
มันจะพองมัน
เอ่อข้างนอกนี่สีทึบข้างในหลบเอาไว้พอเวลาไปที่ทำงานหลบเอา
มันจะเป็นตูดเป็ด อันนี้คือความยาวที่พอดีนะพี่หน่อง
ข้างหลังเวลาไปเที่ยวโยกขึ้นมาสีสว่างอยู่ข้างใน
แล้วพี่ก็ทำเป่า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 
แล้วก็มือหวีหวีหวี
อ่า แล้วเอามือแบบ คือทำให้มันโดนหนังศีรษะให้มันแห้ง พี่แซ่บมากเลยดูในกระจกสิ เออ เนี่ยโอเค เปลี่ยนลุคแบบอื้อหือ
ผมแห้งยากนะ
นะ
ผมแห้งยาก
ใช่ผมหนาด้วย
อันนี้หนูว่ามันบางแล้ว
บางแล้วนะ
มันไม่ลงเลย
ที่ ถ้าไม่บางจะขนาดไหน พอเวลาสระเวลาคือบางคนอันนี้คือกำ
อ่าพอเริ่มแห้งเริ่มหมาดนะพี่หน่อง
กำแน่ๆเลยนะบางคนกำนิดเดียวรีบเลย
อ่า พี่หน่องก้มนิดนึงก้มอ่าก้มแล้วก็เป่าอย่างนี้นะมันเกือบแห้งแล้ว
ร้านอยู่นานแล้วเหรอ
ที่มาเปิดที่บ้านเมื่อคืน
อ๋อก่อนหน้านี้
อยู่ในสปอร์ต
อ๋อ
อยู่ในสปอร์ต หกปีเจ็ดปี
อยู่บ้าน
พอไอ้นี่หนังหนังศีรษะแห้งเสร็จปุ๊บทีนี้เรามาเอาลมเย็นนะพี่หน่อง
อ่า มันจะมีร้านเจ๊ตุ๊กเมี่ยงปลาเผา
ใช้ลมเย็นปุ๊บแล้วพี่หน่องก็ย้อนขึ้นมา
เคยไปร้านน้าบินไหมมีร้านน้าบินครับ
ย้อนย้อนย้อน
ก็ จะเป็นติดกับร้านน้าบินที่เป็นห้องแถวสี่ห้าห้องอยู่ตรงนั้น
อืม
อืมอยู่ตรงนั้นแหละ ห้า หกปีเจ็ดปีอะไรเงี้ย พอตรงนี้มันมีอะไรขึ้นมาก็กลับไปเก็บที่บ้านเลยดีกว่า
ใช่
ไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วย แล้วที่ตรงนั้นจอดรถลำบาก มันเป็นช่วงโค้งๆที่ตรงนี้จอดได้ตลอดนะ
สวย พี่น้องพี่น้อง ยี่สิบปีจริง <laughs> เออลดไปเลยเออ
อืม
ไอเรียกป้าตบปากแตกไปก่อน
โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไปไหนเขาก็มีแต่ป้า
<laughs> ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไปโรงพยาบาลยังป้าเลย
ก็ทรงผมนั้นนะ <laughs> ทรงผมเกี่ยวนะ
อืม
อ่า
อ่าใส่สีใช่ไหม
เนี่ยพี่น้อง อ่ะดูฝั่งนี้ตะแคงดูฝั่งนี้
เออสวยอ่ะ
เนี่ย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 แล้วมันก็ถ้าเราทัดหูใช่ไหมพี่น้องมันก็จะโชว์ลายๆตรงนี้ก็
นะ อืมปิดแก้มหน่อยหนึ่ง
ปิดกรอบอ่าตรงนี้ก็มา
ถ้าสีนี้หน้าก็สว่าง
อันเนี้ยไม่เกินสองอาทิตย์มันจะค่อยๆ
นะ
สีนี้หน้าสว่าง
ค่อยๆมาฝั่งนี้เพราะเราอ่ะไม่เคย
หน้าสว่างแต่ที่
ใช่
เรา
ตรงไหน
ใช่
จะปัดมาอย่างนี้ตลอดเลยแล้วหน้าก็
ไม่โอเค
พี่หน่องดูหน้าพี่หน่องไม่โอเคนะถ้าเรามาฝั่งเนี้ย
ใช่ยิ่งสีเหลืองยิ่งอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนสปอตไลท์ส่องเราอะมันสว่าง
หน้ามันจะดีกว่านี้แล้วก็สักอาทิตย์แรกพี่หน่องเอากิ๊บติดตรงนี้บังคับเขาแป๊บหนึ่ง
แต่เนี่ย มันยังไม่ไม่โอเคมันเหมือนว่าสีมันคือต่างกันเอาเนี่ยสีออกมันไม่ได้สีจริง
เออ
ติดติดทั้งวันเลยใช่ไหม
แต่พอเวลาที่พี่ลงสีจริงอ่ะสีจริงจะไปฆ่ากับสีเหลืองสีแดงเวลาที่สีมันเฟดมันก็จะออกเป็นเอ่อ
ไม่ไม่ไม่แป๊บหนึ่ง เออ หรือไม่ต้องติดก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็
น้ำตาลแต่ไม่ใช่เป็นน้ำตาลแบบ
คลายตัวมาฝั่งซ้ายเพราะเราปัดมาทางนี้อ่า
ส้มๆน้ำตาลนี่ละ เพราะว่าเอาสีจริงไปฆ่ากันละ
พี่น้องดูชอบ
อืมหน้าเด็กเลย
สวย มันเข้าล็อก อันนี้มันสูงไปนิดนึงเพราะว่าเราย้อนแล้วเรามาทางนี้ตลอดไง
ค่ะ
อ่า เห็นไหม พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้อ่ะพี่น้องดูฝั่งนี้ปึ๊บอ่า
อืม
แล้วดูฝั่งนี้ปึ๊บเวลาเราเสยปึ๊บเป็นริ้วเป็นริ้วนี่พี่น้องเห็นไหมเห็นไหมแล้วตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บอีกทีอีกนิดนึง
ปิดแก้มนะ
แล้วพี่น้องดูข้างหลัง
อืม
ไม่ทุยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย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 
เออสวยมากเลย ข้างหลังสวยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องเก็บให้ไอ้ตรงนี้ให้มันละมุน
อืม <laughs> แคนชัยเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้เธอดู
เออตรงนี้ก็เหลือ เหลือตรงนี้ชื่ออะไรลูกชายชื่ออะไรนะ
เออชื่อพี่แคน
อ่านี่แล้วเดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บอีกนิดนึงแต่ว่ายังคงเป็นปอยหวานพี่ดูพี่เสยมันคือบ๊อบเกาหลีเนี่ย
เออ
เออ
แสกๆอืม
บ๊อบเกาหลีสัตหีบนี่แหละ
อืม
แผ่นมาฝั่งนี้นะเสร็จแล้ว ที่กวาดกล้องมาให้เห็นตรงนี้ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่จะเป็น finish look ของพี่หน่องนะครับทุกคนช่างแว่นก็จะทำเป็น เป็นบ๊อบทุยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะสามารถเหน็บหูได้จะเป็นบ๊อบเกาหลีนะครับเนี่ยเป็นเป็นบ๊อบสไลด์เป็นบ๊อบแบบบ๊อบเกาหลีนะครับทุกคนข้างหลังนี่ดูนะครับผมพี่หน่องเป็นผมที่ยืดมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับและนี่ก็ออกแบบให้เสยได้ทัดหูได้
นั่งอยู่นะ
ตรงนี้ก็จะ ลงมาปิดกรอบหน้านะครับทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะปิดกรอบหน้าแบบ หวานหวานเข้ากับสีปาก
ใช่ สีนี้
เข้ากับคิ้วเลยนะครับนี่
นะครับ เพราะว่าสีปากสีนี้สว่างกว่ากรอบสีนี้แต่พอถอดให้
เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ก็จะรับช่วงตรงนี้ก็ยังคงมี นี่ รอบหน้าข้างหลังที่เป็นรอยมัดตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ รอบนี้เลยต้องเอาขึ้นทุยแบบนี้เพื่อที่จะแก้ผมที่เป็นรอยมัดนะครับทุกคนนี่เวลาเสยไปปุ๊บก็จะเข้าล็อกแบบนี้เลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวคุยกับพี่หน่องกันนะครับพี่หน่องเป็นไงบ้างหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบ๊อบเกาหลี
ถูกใจค่ะสวยค่ะ
อันนี้น้องแว่นได้เซ็ตทรงไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้ก็คือใช้ไดร์เป่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ก้มเป่าแล้วก็เอามือเสยเนาะแล้วก็น้องแว่นก็บอกวิธีการเป่าแล้วก็วิธีการเซตทรงนะครับ
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ได้ต้องใช้อะไรเลยนอกจากไดร์หนึ่งตัวกับมือเรานะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นบ๊อบเกาหลี
ค่ะ
อันนี้ก็พี่หน่องไม่ได้สั่งช่างให้ยังไงเลยก็คือให้ออกแบบแต่ว่าขอข้างหลังทุยๆ <laughs> อ่ารอบนี้ที่ทุยแบบนี้เพราะว่าเป็นรอยมัดของพี่หน่องนะครับ ก็เลยต้องขึ้นทุยเพื่อที่มารับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกรอบที่เป็นหวานเลยนะครับเนี่ยก็คือจะเข้าล็อกตรงนี้เลยตามสภาพผมของพี่หน่องมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับนี่ ข้างหลังก็จะขึ้นทุยส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หวานมากครับทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่หน่องยิ้มหน่อยโอเค อ่าครับพี่หน่องเราอยู่ในช่วงอะไรตอนนี้
<laughs> ห้าสิบบวกบวกไม่สะดวกแก่ค่ะ
ห้าสิบเท่าไหร่ครับ <laughs> บอกบอกให้ลูกชายได้ยินด้วยอืม
เออ ห้าสิบหกแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวลูกชายชื่ออะไรนะ
เออ น้องแคนค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องน้องแคนสั่งมาบอกว่าให้ลดยี่สิบปีครับทุกคนนี่ยี่สิบปีพอไหมน้องแคนอ่าช่างแว่นนี่แบบตื่นเต้น
อืม
นะตรงไปเลย
กับพี่หน่องมากครับทุกคนเพราะว่าผมพี่หน่องคืออยากโศกแล้วก็ยืดมาเนาะพี่หน่องเนาะ
ค่ะ
อ่าไหนพี่หน่องบอกกับพี่ๆ เอฟ ซี ใน YouTube หน่อยว่า เชิญเขามาเป็นยังไงรู้สึกยังไงแบบไหนบ้าง
ค่ะมาได้เลยค่ะร้านทรงไหนอยู่ระยองค่ะ
วันนี้วันนี้คิวเต็มเลยครับ
มาแล้วประทับใจมากค่ะ
ก็คือตรงเนาะ
แนะนำเลย
เดี๋ยวยังไง
ตรงตรงทุกอย่างที่ที่ดูใน
ตรงปกเลยค่ะ
จะ
YouTube นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับพอดี
เออโอเคแล้วก็
จะ อยู่ลูกค้าแบบไหนครับ
สระบำรุงให้สองรอบนะครับที่ร้านเนาะพี่เนาะอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรครับเดี๋ยวติดต่อ
แล้วก็เดี๋ยวช่างแว่นจะบอกรายละเอียดวิธีการเซตในคอนแทคในไลน์กันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือบอกคร่าวๆเรื่องแชมพูแชมพูอีกเนาะพี่หน่องเนาะ
ครับเดี๋ยวยังไงช่างเสร็จ งานเดี๋ยวจะติดต่อกลับนะครับพอดีลูกค้า
ได้เลยค่ะ
อ่าลดไปเลยยี่สิบปี ห้าสิบหกอืม